มา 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 เร็วๆดิ มันให้เราหา memory นะฮะ กูเกิดมาก็มองฟ้าเลย ว้าว สวัสดีครับ นี่ไฟฉาย โอเค เรามีไฟฉายแล้วครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กับโรงเรียนร้างแห่งหนึ่งที่อยู่จังหวัด ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปสำรวจข้างในกันนะครับ เชิญตากล้องครับ กูมาคนเดียว <laughs> เหี้ย โอเคครับ ก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้นะครับ เปิดได้ไหมอ๋อ เปิดได้ โอเคครับ เราเปิดเข้ามาแล้วครับ แล้วก็พบเห็น แล้วก็ อะไร เฮ้ย เฮ้ย วัด ไม่ไฟฉายจะหมดเหรอ ห้องรูม 6 นะ ปิดก่อนเลย ปิดก่อนเลย แม่งมืด นะครับ เฮ้ย ตู โอเค เราเจอกุญแจครับ เก็บกุญแจนะฮะ แล้วก็ตู้ล็อกเกอร์นะฮะ ก็ห้อง เปิดไป ว้าว เจอปลั๊กสามตาด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ นี่ก็คือสมุดโบราณ สมุดมีเล่มเดียวด้วย ให้กูอ่านเปล่าวะ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ อุ้ย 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 เฮ้ย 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 ไฟกระพริบ ไฟกระพริบทำไม ยังหา memory ไม่เจอเลยเนี่ย เดอะอะไร power power เฮ้ย อะไร run อ๋อ กด shift to run โอเค อย่าเฟ้ย เพิ่งเข้ามานะ โอ้โห แล้วยาว ยาวโบ ห้องรูม 5 นี่ไง ห้องรูม 5 <sighs> สึกขนลุก เล็กๆน้อยๆ อ้าว อุ้ย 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 อะไร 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 เชี่ย อ้า ไอ้เหี้ยล็อก ไหน โอ้ย เลือด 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 เฮ้ย ไหนวะ อ้าว มาแค่เสียงเหรอ เฮ้ย ตกใจหมดเลย เอาล็อก ล็อก เดินมั่วแล้วเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรวะ อะไรแดงๆเนี่ยฮะ อ่ะ อ๋อนี่คือเมมบอ อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จ้า กูปิดได้ไหมเนี่ย ชิบหายปิดไม่ได้ โอ้ what the เจออันแรกโอ้ย เปิดได้ยังไอชิบหายล็อก กูวิ่งนะฮะ ไหนวะ หาแป๊บ ก่อน อยู่ไหนวะเนี่ย เอาเปิดได้ เอาเก็บอะไรไปวะ อะไรวะเนี่ยเอ้ย อ๋อฉีด เวลาไม้ฉีดใช่ไหม เฮ้ย ไฟมันเป็นอะไรนักหนาวะ ไม่ไหวแล้วเนี่ย เปิดเลย อ้าว แล้วกุญแจอ่ะกุญแจอยู่ไหน กุญแจ เดี๋ยวดิกุญแจอ่ะ เดี๋ยว กุญแจมันอยู่ไหนวะ ทำไมมันมืดๆสลัวสลัววะ ไฟฉายนี่มีการแบตหมด เฮ้ย หัวใจเต้นอย่างเงี้ย เฮ้ยกุญแจเฮ้ยกุญแจ กูเก็บกุญแจแล้ว กูเลยกลัวกลัว จะกระพริบทำไมเนี่ยฮะ กูเปิดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยว้ายเหี้ย เหี้ย อ้าอู้อู้อู้วิ่งวิ่งยัง อ้าว เดี๋ยวกูเล่นใหม่เดี๋ยว